สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อเป็นจังได้ผู้ติดตามปู่ขุนฮานอย ถือว่าเดินดีเนาะพี่น้องเนาะไปได้เนาะ ได้สามน้อย มีแตก ในปกติทั้งมีแตกเมื่อมัน ได้สามเด้งผลบ่พี่น้อง ของปกติ ปกติว่ามันได้สามเด้งแล้วเนาะ เพราะว่า เฉพาะกิจก็แตกได้พี่น้องเด้อแตกสี่หลุดสี่เป็นแปดสี่เนาะ พิเศษรับพี่น้องพิเศษ สำคัญอยู่พิเศษย่ำบ่เขาก็บ่เขาดูก็มูคันเขาก็เข้าไปหลาย ระวังระเวียงเด้อพิเศษได้จัดหนักเลยพิเศษ บ่ค่อยเข้าปานใด สำคัญสำคัญย่ำเขาก็เข้าคักย่ำบ่เขาก็หลุดไป จัดเบาๆก็แล้วกันนะพิเศษนะ พิเศษหลุด ปกตินี่ เข้าจอเลยนะพี่น้องเนาะ เข้าแปดหนึ่ง จอแปดหนึ่ง วิ่งรูดแปดหนึ่งวิ่งรูดหนึ่ง ได้ทั้งแปดหนึ่งได้ทั้งหกหนึ่งพี่น้องได้สองเด้งสามเด้งกับตัวจอแล้วเนาะผู้ใดเข้าปกติ วี ไอ พี ก็ได้ หกเจ็ด วิ่งหกวิ่งเจ็ดก็ได้เข้าหก เข้าตัวล่องอีกหนึ่งอีกนะพี่น้องเนาะกันผู้เข้าตัวล่องก็ได้สองเด้ง ก็บ่ฮู้จักหรอกว่าสิเข้าตัวล่องหรือบ่เข้าเนาะแต่ว่าก็เข้า เข้าตัวจริงเข้าตัวกลมก็ได้อยู่ดอกถือว่าเข้าผ่านเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดโชคดีก็มื้ออื่น ส่งเสียงมาแน่เด้อ ส่งเสียงให้ฮู้จักแน่โชคดี เขา <coughs> คอมเมนต์ให้เห็นแน่เด้อ ได้สามถือว่าเดินดีเอ้า มานี่กะวันที่เก้าเนาะพี่น้องเนาะต่อไปคือของวันที่เก้า ไผโชคดีไผโชคไผมันกะดีใจนำเนาะ ผู้คุณก็ดีใจนำ เพราะว่าของผู้คุณไปได้แต่ว่าเล่านี่ เล่าหลุดพี่น้องเล่า เล่าหลุดไป ได้เล่าเดียว วิ่งแปด เล่าหนึ่งหลุด อืม มื้อนี้ห้าน้อยของ วันที่เก้าเด้อบัดนี้เด้อวันที่แปดผ่านไปแล้วได้สามน้อย หน่อยหนึ่งเขาได้สามเด้งพุ่นละคันมันจัดเนาะ หามาเบิ่งมาชมเด้อบาดนี้เด้อ ฮานอยวันที่เก้า พค หกสิบหกเฉพาะกิจพี่น้อง จัดไปเลย พี่น้องรอถ่ายอยู่ จัดไปจัดไป เพื่อว่าเป็นการเสียเวลา เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ สี่เก้า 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 เก้าห้า เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด เจ็ดหก เจ็ดหก หนึ่งหก วิ่ง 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 เก้าศูนย์ วิ่งเก้า วิ่งศูนย์ มีผู้หนึ่งว่า บ่มีเลขสามตัวบ่ปู่ว่าซั่นเลยสิจัดให้ไปเลยเนาะ เอาไว้หางแถวเขา สามตัว จัดให้เลย เป็น ขอเลขสามตัวนำแน่ว่าซั่นก็เลยสิลองจัดให้เบิ่ง แปด นี่สามตัวเด้อพี่น้องเด้อบ่เคยจัดก็สิจัดถ้าโดนๆเคยจัดอยู่แต่เขาแรกๆมานี่ก็ยบไปกับเอามาอีกเนาะ แปดเก้าศูนย์ นี่คือสามตัวจัดให้เด้อพี่น้องเด้อมีผู้ขอมา จัดสามตัวให้นำแน่ว่าซั่น เอฟซีเพิ่นขอมา เพิ่นกะซอยค่าสมุดปากกามานำอยู่ขอบบุญขอบคุณหลายๆลืมเพิ่นแล้วล่ะเพิ่นลืมชื่อเพิ่นน่ะลืมมันหม่องเพิ่นอยู่แล้วล่ะ ทางภาคตะวันออกพุ่นละ ทางเมืองชลเมืองใดพุ่นละ เพิ่นส่งมาให้ ค่าสมุดปากกาอยู่ เพิ่นเลยขอว่าจัดสามตัวให้แน่ปู่นั่นก็เลยจัดให้เพิ่นเนาะ สามตัว อันนี้เลขวิ่งนะพี่น้องเด้อนี่สามตัว จัดให้ ตามคำขอ วิ่งเก้าศูนย์ กลมเน้นเก้าศูนย์ ร่องเก้าเจ็ด สำคัญตัวร่องน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ก็ไปได้ดีดอกมื้อนี้ได้สามน้อยอยู่ มีแตกพร้อม ผู้ใดเขาน้อยมันแตกกันเอาได้หลายปกตินี่ล่ะ ได้หลายเด้ง พิเศษ เพิ่นบ่เข้าเพิ่นเข้ามาสองมื้อต่อกันมื้อนี้เพิ่นบ่เข้ามื้ออื่นเพิ่นสิเข้าแล้วติเนาะ พิเศษ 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 จับคู่ สามสี่ จัดสามตัวให้ตลอดเด้อพี่น้องเด้อพอได้ลุ้นกัน เพิ่นขอมากก็เลยจัดให้ สามสี่ เก้าหก บุคคลขอมาเพิ่นก็ซอยค่าสมุดปากกามา ให้ลำลำรวยๆเด้อผู้ใดมีจิตศรัทธาสะ ซอยค่าสมุดปากกาปู่บ่ว่าไผก็ได้ละ ศิษย์เอกเป็นยังไงน้อ ดวงจันทร์น่ะมิตรซีรี คอมเมนต์มาให้เห็นในเรื่องมื้ออื่นได้เบิ่งได้ติดตามบ่ เก้าหก เก้าสาม เก้าสาม เก้าหกเก้าสาม หกเก้าสามแล้วก็ เก้าหกเก้าสามแล้วก็สามศูนย์ เอาต่อไปพุ่นละมันจะได้มีหม่องใบเลขสามตัวน้ำเนาะพี่น้องเนาะ สามศูนย์สี่หนึ่ง ขยายกว้างๆจักหน่อย สี่หนึ่ง จังสิได้มี หม่อง เขียนเลขสามตัว สามหนึ่ง สามหนึ่ง เลขสามตัวเอาไว้ทั้งหลังเขาผุนดอก วิ่ง วิ่ง สามสี่ สามสี่วิ่ง วิ่งสามสี่สามตัว สอง สาม สี่ ปิดท้ายไว้เลขสามตัวเนาะพี่น้องเนาะ จัดให้ มีผู้ขอก็ต้องจัดให้ วิ่งสามสี่ สามตัวสองสามสี่ จัดไป กลมเด่นกลมเด่นสามสี่ ร่องสี่หนึ่ง ปกติ ปกติ ปกติจับคู่ สามศูนย์ สามศูนย์ หกเจ็ด หกเจ็ด สองเจ็ด สองเจ็ด สองเจ็ดสองห้า สองห้า สองห้าแล้วก็เจ็ดสาม เจ็ดสาม เก้าสอง เก้าสอง วิ่ง วิ่ง สามศูนย์ สามศูนย์วิ่ง สามตัว เก้าสามศูนย์ เก้า สามศูนย์ วิ่งสามศูนย์ สามตัวเก้าสามศูนย์ จัดให้เพิ่น สามตัวกลมเด่นสามศูนย์ ล่องเจ็ดสาม วี ไอ พี วี ไอ พี จับคู่ ศูนย์สาม ศูนย์สาม หนึ่งห้า หนึ่งห้า หนึ่งห้าแล้วก็ ตัวใดล่ะคือมันเป็นจังสันนะบาดนี้ หนึ่งห้าแล้วก็ หกสี่ หกสี่ สองตัวเนาะ หกสี่ สองสาม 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 สองสามแล้วก็ สี่สาม สี่สาม หนึ่งสาม วิ่ง วิ่ง ศูนย์สาม ศูนย์สามวิ่ง สามตัว เก้าศูนย์สาม ศูนย์สาม จัดไปสามตัวเนาะ ผู้ใดมักกะจัด ผู้ใดคัดกะผ่านเลขสามตัว เพื่อมีเข่า มีคนขอมากก็เลยจัดให้เพิ่นซื้อดอก เพิ่นก็ซอยค่าสมุดปากกาอยู่เพิ่นขอมา ผมเน้นศูนย์สาม ร่องสี่สาม ขอบบุญขอบคุณหลายๆขอบใจหลายๆที่ซอยค่าสมุดปากกาปูมา ที่ซอยเบิ้งซอยเสียซอยแซ่เนาะ ที่ ซอยติดตาม ศูนย์ หก สาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดห้าแปด ห้าแปด จุดห้าแปด อีกเบอร์หนึ่ง ย่านคนหลงย่านคนเลื่อมมาเที่ยวคนจากโทรมาอีกเบอร์หนึ่ง โทรอีกเบอร์นี้ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ศูนย์ เก้า สาม เอา สี่ หนึ่งแปด สาม แปด เจ็ด ห้า นี่อีกเบอร์หนึ่ง เพื่อมีคนโทรเข้าก็จังสิบ่ได้ตัดเบอร์ ปู่ขุน เอาแคปหน้าจอเด้อแคปหน้าจอเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งมาชมมาเชียร์กัน แคปหน้าจอ มื้อนี้ก็ได้สามน้อยอยู่ดอกพี่น้องเข้าสามน้อยอยู่ แต่ว่าจอแตกมีจอมีแตกเนาะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอแคปหน้าจอให้เขามาแล้วก็ได้ ผู้ติดตามเนาะผู้เขามาใหม่กะ กดกระดิ่งติดตามไว้ ผู้เก่ากะ ติดตามให้ตลอดเด้อ บ่หลุด บ่ไปไสดอกอยู่กับปู่ ได้เรื่อยๆเฮงๆปังๆกันละเก็บใส่กระปุกไว้ หยอดกระปุกไว้สิ้นปีก็ได้ป้ายแดงแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วแต่ผู้สิ จัดหนักจัดเบาเนาะ เอามื้อนี้ห้าน้อยวันที่แปด ก็ผ่านไปแล้วได้สามน้อย อันนี้วันที่เก้าเด้อบัดนี้เด้อของห้าน้อย วันที่เก้าพฤษภาคมหกหกมื้ออื่นมื้ออื่น เฉพาะกิจจับคู่ เก้าศูนย์ สี่เก้า เก้าห้าเก้าเจ็ด เจ็ดหก หนึ่งหก วิ่ง เก้าศูนย์ วิ่งเก้าศูนย์ แมวก็ไล่กันอยู่มันเผลอกันบ้างเนาะ ไปตัวทิพตัวแดนแมวก็ได้ นำกัดกันอืม มาย่อมกัน ฮอดใจบ่ล่ะ <laughs> ตกใจเสียงแมว วิ่งเก้าศูนย์ กลมเด่นเก้าศูนย์ ล่องเก้าเจ็ด สามโตพ้นขอมากก็จัดให้เลย แปดเก้าศูนย์พี่น้อง เฉพาะกิจเด้อ พิเศษจับคู่ สามสี่ เก้าหก เก้าสาม สามศูนย์ สี่หนึ่ง สามหนึ่งวิ่งสามสี่ กลมเน้นสามสี่ล่องสี่หนึ่ง สามตัวจัดไปสองสามสี่ ปกติจับคู่สามศูนย์ หกเจ็ด สองเจ็ดสองห้า เจ็ดสาม เก้าสอง วิ่งสามศูนย์ กลมเด่นสามศูนย์ล่อง เจ็ดสาม สามตัวจัดไป เก้าสามศูนย์ วี ไอ พี จับคู่ ศูนย์สามหนึ่งห้าหกสี่ สองสาม สี่สามหนึ่งสาม วิ่งศูนย์สาม กลมเน้นศูนย์สามล่องสี่สาม สามตัวจัดไป เก้าศูนย์สาม ของมืออื่นพี่น้องวันที่เก้าพฤษภาคมมือนี้ เดินดีพี่น้องได้สามน้อยเนาะพี่น้องเนาะเอาให้พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ติดตามผู้รอคอย ติดตาม ช่องสิบหกพารวย channel กับ ตาคุณพารวยของผู้คนนี่ละ ให้ทุกคู่ทุกคนโชคดีสุขๆมันๆเด้อมืออื่นเด้อวันที่เก้า ให้โชคให้มันกันทุกคู่ทุกคนผู้ติดตาม ให้เงินไหลน่องทองไหลมาอย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อ พ้อกันใหม่คลิปในคลิปมืออื่น สวัสดี